แค่หลับตาเท่านั้นแหละ ทุกอย่างก็สิ้นสุดลง แล้วจะเอาอะไรรับประทาน คำถามพวกที่ไม่ชอบนั่งชอบถามด้วย เอาก๋วยเตี๋ยวก็ได้ข้าวก็ได้ อันหลับตาจะทานได้ไง ก็ไม่ได้ทานตอนหลับตาเนี่ยมันก็มีเวลาเวลานะเออเพราะเราทำสองอย่างควบคู่กันไม่ได้ แล้วประเทศชาติจะเจริญไงอ่าลองดูสิเจริญดิ เมื่อคนเรามีแหล่งแห่งกำเนิดแห่งความคิดที่ดีที่ประกอบไปด้วยดวงปัญญา ก็จะมีความเข้าใจรอบรู้เลยว่ารวยไปทำไมและวิธีที่จะรวย ความคิดก็บรรเจิดเลย Creative Intelligence เออไหนๆภาษาอังกฤษมาแล้วเนี่ย ดวงปัญญา สว่างไสวที่จะแก้ไขปัญหามันก็จะเกิดขึ้น และมีพลังใจที่จะไป ทำให้มันสำเร็จ ความคิดก็จะมีพลังคำพูดมีพลังการกระทำก็มีพลังความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้น มัน สิไม่ยากเออ <laughs> มันสิง่าย